ออกมาแน่ อยู่ไสน้อ อยู่ไส แอบอยู่ป้อมบ่ แน่ เป้าให้แดง เป้าแดงละ เอ้ย เดี๋ยว เข้าหัว หัวนะ หัวนะ นี่ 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 มันมีรูตรงนี้ นี่ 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 เออ เออ กูยิงรูนะ กูไม่ได้โปรนะ ฮัลโหล เข้าใจนะ โอเคนะ เฮ้ย เอ้ย หัวเฉย ใครยิงย่อทำไมล่ะ ย่อทำไม เอาย่อ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว หายเฉย เฮ้ย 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 ไปไหนของมันวะ อยู่หน้านี่แหละ เอาระเบิดไปกิน เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่จ่อ จ่อกันไป ลากหัว เอ้ย หัวแตก หัวแตก ฮัลโหล เก็บของ เก็บของ ใครเป็นบ้างเวลาเก็บของ ผมจะชอบวนอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ทำไมเก็บของต้องวนอยู่กับที่เนี่ย วนเก็บของอยู่กันอะ เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น บักห่าลาก อย่ารีบ อย่ารีบ ห่วย คนกำลังเก็บของ เฮ้ย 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 ไอ้วอตั้งบ่ติด ไอ้วอตั้งบ่ติด โอ้ย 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 เน็ตปิง ห่วย ไอ้วอตั้งบ่ติด จะปิงไปไหนก่อน จังหวะ โอ้ย นี่แบบกะว่าบ่ให้เล่นเลยบ่ ฮัลโหล แล้วปิงอะไรจังหวะนี้นี่ มันอยู่ไส ได้ยินแต่เสียง มาแซ มาแม้ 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 ฮัลโหล มาตี ปะตี นี่แน่ ดักก่อน ดูเชิง ดูเชิง หาศัตรูมองบ่เห็น เดี๋ยวมันอยู่หลังเสา หลังเสาแน่เลยนะ เอาระเบิดไปกิน หนึ่งลูก หนึ่งลูกถ้วน นี่แน่ อุ๊ย อุ๊ย เอา เดี๋ยว โอ้ย โดน มันโดน มันโดน มันเจ็บ มันเจ็บ เห็นจุดแล้ว เห็นจุดแล้ว นี่ข้อเสียของ ไอ้ข้อดีของโมโค โมโค อุ้ย ปืนขัดลำกล้อง นี่แน่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน นี่ ไม่โดน โอ้โห ข้อเสียของเวลาสับแล้วรีโหลดกระสุนเล่นกระบอกเดียว ข้อเสียคือมันจะยิงไม่ค่อยติด ลากหัว ลากยิงนกไปก่อนสองตัว นี่ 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 ไม่เอา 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 ขอเล่นสไนด์ได้ไหม โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เลย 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 <laughs> แม่งเลยหัวทุกเม็ดเลย นี่ นี่ เอา หัวเฉย ที่หนึ่งฮะ ที่หนึ่งฮะ บ่ได้โปรเด้อ